สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตรังดำเนินการจัดทำโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของสถานที่ทำงานอย่างเหมาะสม และเอื้อต่อการมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพกับชีวิตคนทำงานภายใต้หลักสี่ประการคือ สะอาดปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตรังได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานตามโครงการดังนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดกิจกรรม Big Cleaning Day และกิจกรรมออกกำลังกาย Office Exercise ครั้งที่หนึ่ง เพื่อเป็นการสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับบุคลากรในสำนักงาน โดยเป็นการสร้างวิถี Work Life Balance วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดกิจกรรม Big Cleaning Day และกิจกรรมออกกำลังกาย Office Exercise ครั้งที่สอง และเมื่อดำเนินโครงการแล้วเสร็จ มีคณะทำงานตรวจประเมินพื้นที่ ตามแบบตรวจประเมินหน่วยงานตนเอง และตามเกณฑ์การประเมินหน่วยงาน เสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยส่วนที่หนึ่ง การสนับสนุนขององค์กร และการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน และส่วนที่สอง เกณฑ์สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย โดยสลับกันตรวจจำนวนสองครั้ง จากการจัดกิจกรรมโครงการดังกล่าว ทำให้สภาพแวดล้อมของสำนักงานสะอาดปลอดภัย มีสิ่งแวดล้อมดี และทำให้บุคลากรของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตรัง มีความใส่ใจในสุขภาพเพิ่มขึ้น ส่งผลให้สุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส พร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ให้บริการแก่ประชาชน นอกจากนี้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตรังได้มีการจัดทำแผนการจัดกิจกรรมดังกล่าวต่อเนื่องทุกเดือน